ตอนนี้เราอยู่กับทิป WCI Love in Paris ค่ะและที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะอยากจะบอกว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของเด็กคนหนึ่งอะค่ะที่แบบว่าเราเคยได้เรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กนะว่าที่ฝรั่งเศสมีอะไรอะไรบ้างรวมถึงที่นี่เลยนะคะนั่นก็คือพระราชวังแวร์ซายค่ะ ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามนะคะนี่ขนาดว่าหญิงเนี่ยยืนอยู่ทางด้านนอกนะคะยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะยังมีความรู้สึกว่าทำไมมันอลังการขนาดนี้สมแล้วกับที่เป็นสถาปัตยกรรมระดับโลกนะคะส่วนข้างในจะวอรวางจะสวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะไป ดีค่ะนุชนาดนวนฝ้ายนะคะและทริปนี้นะคะเราก็มาที่กรุงปารีสนะคะและวันนี้ก็เป็นทริปวันที่2ของทริปแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พระราชวังเวสไซน์นะคะแล้วก็ เช่นเดิมค่ะ WCI นะคะก็พามวลหมูสมาชิกมาทั้งหมดประมาณร้อยกว่าชีวิตนะคะสำหรับทริปนี้เมื่อวานฝนตกค่ะวันนี้นะคะฟ้าเปิดนะคะเป็นใจมากๆนะคะดูแสงสะท้อนหน้าเลยนะคะได้ถ่ายรูปกันสักทีนะคะจะได้เก็บภาพความสวยงามของเมืองปารีสนะคะไปฝากท่านผู้ชมและก็มวลหมู่สมาชิกนะคะก็เช่นเดิมค่ะฝากนะคะสำหรับทริปหน้านะคะอย่าลืมทำคุณสมบัติและไปที่ เที่ยวกับ WCI กันเยอะๆนะคะ WCI กินหรูอ,อยู่สบายสไตล์เวอร์คัสค่ะ เพื่อนเพื่อน WCI โทษเทศครับผมอาจารย์สุริรนทร์โรจนชัดพงศ์ทิปนี้ได้มาร่วมทิปกับบริษัท WCI นะครับถึงมาปารีสกันร้อยกว่าท่านรู้สึกว่าทิปนี้ได้ครบทุกอย่างเลยนะครับทั้งความสวยงามอากาศทุกอย่างที่ยืนคุยกันอยู่ก็น่าจะบานสัก4-5องศา และเมื่อวานก็โดนฝนนิดหน่อยก็ได้บรรยากาศหนึ่งวันนี้ก็ฟ้าสว่างจ้าวันนี้ที่ได้มาพระราชวังเวสายกันก็ประทับใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาที่แห่งนี้หลายคนมีความสุขมีพลังที่จะกลับไปทำธุรกิจ w นบูให้ยิ่งใหญ่ในแต่ละทีมเพื่อให้บริษัทเรายิ่งใหญ่เป็นพันล้านครับ คลิปหน้ามาด้วยกันนะครับ ลองด้วยนะครับ โอ้โย21พิจิกายน2,567หิมะแรกของปารีสฝรั่งเศสนี่อยู่หน้างห้างแกลเลอรี่เอฟเชสเลยนะวิธรรมดาจริงๆเนะี้ยโอ้ยหิมะแรกหิมะแรกแรกเริ่มของความสุขแรกเริ่มของความสำเร็จแรกเริ่มของสิ่งที่เรียกว่าอาธิษฐานอะไรได้อย่างนั้นเชิญเลยนนะยยยไปเลยนะ สวัสดีค่ะหนูนานะคะพัฒนันพระควัตวิชยานนท์ค่ะตำแหน่งคลาวนะคะนี่ก็เป็นทริปแรกนะคะครั้งแรกเลยนะคะกับ w c i นะคะที่พาเรามากินหรูอยู่สบายนะคะครั้งนี้นะ่ที่ได้มาร่วมทริปนะคะกับ WCI หนูนาเองนะคะก็มีความประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะคะเออเราเคยได้ยินมาหลายครั้งมากแล้วนะคะกับคำว่ากินหรูอยู่สบายสไตล์เวิร์คัส แต่เพิ่งได้มาสัมผัสกับตัวเองนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะเมื่อคืนก็ไปล่องเรือนะคะ,ะดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะแล้วก็ได้ดูหอไอเฟลนะคะในยามค่ำคืนที่แบบสวยมากๆเลยนะคะท่านใดนะคะที่กำลังขยันแล้วก็มุ่งมั่นเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะหวังว่าเราจะได้มาร่วมทริปด้วยกันนะคะสำหรับทริปต่อๆไปนะคะกับ WCI นะคะกินหลูอยู่สบายสไตล์เวอร์คารและทริปนี้ของเราก็คือ WCI Love In p นปารนะคะมีความสุขมากๆเลยขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะอุ้มอ,อ่อ,อนทองเรืองนะคะคราวแซฟไฟลของบริษัท w อ็มยูซีไอเ s s ร์ n คลาสอินโนเวชันค่ะต้องบอกว่านี่คือทริปในฝันของอุ้มเลยนะคะครั้งแรกของชีวิตในการเดินทางมายุโรปและก็ครั้งแรกของทริปบริษัท w อ็มยูซีไอเ s s ร์ n คลาสอินโนเวชันต้องบอกว่าประทับใจมากๆค่ะเป็นความสุขเป็นความฝันนะที่อุ้มสามารถประสบความสําเร็จในระดับที่ดีจากการร่วมธุรกิจแค่เพียง7เดือนค่ะทุกท่านเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ใครก็ตามนะที่มีความฝันอยากจะมีไลฟ์สไตล์นะคะการเดินทางรอบโลกนะ,ะรวมถึง การได้มายืนอยู่ในปารีสไม่ง่ายเลยนะคะวันนี้เรามาเจอตั้ง3ฤดูกาลใน3วันนะคะวันแรกเราเจอฝนตกค่ะทุกท่านวันที่2ฟ้าแจ่มใสมากถ่ายหอไอเฟลสวยมากแล้วยามค่ำคืนเราก็มีกาล,ลาดินเนอร์นะคะในเรือล่องแม่น้ำแซนซึ่งแบบโอ้มันเป็นทริปที่แบบกินหรูอยู่สบายสไตล์เวิร์คคลาสซึ่งหาไม่ได้ในที่ไหนเลยนะคะทุกท่านออบริษัทนะคะรับรองเราอย่างดีมีน้องๆสตาฟมีท่านประธานท่านรองประธานที่ใจดีนะคะแล้วก็มีทีมเพื่อนหุ้นส่วนนักธุรกิจมากมายเลยนะที่เรามาร่วมกันถึง1้3 สิบชีวิตนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้นะคะใครก็ตามที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตนะคะได้เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกนะคะแล้วก็ได้ทําธุรกิจมีไลฟ์สไตล์มีเงินนะคะและประสบความสําเร็จไปด้วยกันอุ้มเชิญชวนทุกคนนะคะโปรโมชั่นที่นี่ไม่ยากเลยทุกท่านถ้า7เดืนอนอุ้มนะอุ้มสามารถพิชิตทริปท่องเที่ยวนะคะวันนี้ปารีสไม่ว่านะคะทุกทกทริปเลยหลังจากนี้คือมาลอตตีตั๋วครั้งแรกแล้วเราได้เที่ยวรอบโลกทั้งชีวิตเพงนั้นใครนะคะอยากจะมาร่วมธุรกิจก็ พักมานะคะลองหาดูว่า w o r a s s i n s o v n t i o n เนี่ยมีแลยวว่ามีความแตกต่างจากบริษัทเครือข่ายทั่วๆไปมากมายเลยค่ะทุกท่านแล้วก็ที่นี่บอกเลยว่าคือเครือข่ายสีขาวที่แท้จริงนะคะวันนี้เราในฐานะนักธุรกิจเครือข่ายยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มาเป็นครอบครัว d Class Innovation ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันที่3นะคะของ WCI Love in Paris นะคะวันนี้ค่ะเป็นวันที่หลายๆท่านนะคะต่างก็มีความสุขค่ะเพราะว่าได้เดินดูของแล้วก็ได้ช้อปปิ้งนะคะส่ว so, นวันนี้หญิงก็เดินมาดูที่ช็อปดีอันนะคะก็คือดูแป๊บเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะถูกกว่าบ้านเราเยอะแล้วก็ได้แท็กดีฟันคืนด้วยซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบแบรนด์เนมหรือว่าแบบสายจิวเวลรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถเดินชมกันได้เลยนะคะนี่ก็พี่หญิงก็ซื้อไปแล้วค่ะลงกล่องไปละ นะคะเป็นสร้อยเดี๋ยววันที่หนึ่งเดี๋ยวก็ใส่โชว์แหละเออเดี๋ยวจะได้รู้ว่าใส่อันไหนอุบเอาไว้ก่อนไม่ใช่เลยหรอกเขาเก็บไปแล้วไม่ได้โชว์เลยเก็บเร็วจังเลยเนาะแม่เนาะ วันนี้ได้มาเที่ยวฝรั่งเศสมากันเป็นครอบครัวค่ะครอบครัวเวอร์คลาสแล้วก็พาครอบครัวที่บ้านมาด้วยค่ะมาที่ฝรั่งเศสม,มาเจอหิมะแรกเขาบอกว่าถ้าใครมาเจอหิมะแรกขอพรอะไรก็จะได้สมดังใจปรารถนานะคะ mm. ก็จะขอเชิญชวนเพื่อนๆน,น,นะคะที่ยังแบบว่ายังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลนะคะเข้าแบบเป็นครอบครัวของเรานะคะครอบครัวเวอร์คลาสนะคะกินรู้อยู่สบายสไตล์เวอร์คลาสค่ะ ทริปนี้เป็นทริปแรกของผมนะครับที่มาเที่ยวกับ WCI นะครับเป็นทริปใหญ่ด้วยนะครับเป็นทริปฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ที่มาที่นี่ประทับใจหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับหรือท่านประธานเป็นกันเองนะครับแล้วทริปนี้นะฮรสุดประทับใจคือได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะไปเที่ยวหอไอเฟลหรือวังแวอร์ซและที่สำคัญคือมีหิมะตกด้วยนะครับเป็นหิมะแรกของประเทศฝรั่งเศสนะครับกรุงปารีสนะฮะประทับใจสุดๆเลยนะครับ เยี่ยมนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะทริปนี้ก็ติดต่อมานะฮะหรือสั่งเป็นสมาชิกได้นะครับท่านมาแล้วจะประทับใจสุดๆเลยกินหรูอ,อยู่สบายสไตล์เบอร์คารเยี่ยม และวันนี้นะคะก็เป็นวันส่งท้ายของทริป w C I Love in Paris นะคะในส่วนตัวของหญิงนะคะหญิงมีความรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยประทับใจเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยละ่ะเรื่องของการเดินทางรู้สึกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะและที่สําคัญนะคะอาหารเราอร่อยทุกมือ้อจัดเต็มเพื่อสมาชิกที่น่ารักของเราทุกคนและที่พิเศษวันนั้นนะคะทริปนี้ค่ะเราได้เห็นหิมะแรกของปารีสด้วยนะคะคือมันแบบว่าเหมือนเหมือนสำลีก้อนขนาด กลางๆอะคะ่ะโปรยลงมาจากท้องฟ้านะคะแล้วทุกคนนะคะสมาชิกเราต่างมีความสุขแล้วก็แฮปปี้กันมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะมาร่วสมสัมผัสประสบการณ์ดีๆกับเรานะคะอยากให้มาเป็นสมาชิกกับเราค่ะครอบครัว WCI นะคะส่วนที่เราจะไปที่ไหนกันต่อน,นั้นนะคะอยากให้รอติดตามกันดูนะคะแต่รับรองว่ามีแต่ความสุขสุดใจแล้วก็แฮปปี้ทุกคลิปแน่นอนนะคะไปกับเราสิคะ WCI คะ่ะไป ทริปนี้ Love in Paris ไม่ธรรมดาประเทศฝรั่งเศสดินแดนในฝันของหลายๆท่านหลายๆคนก็ตั้งแต่วันแรกที่ลงมาเข้าสู่เมืองปารีสก็ได้พบ AMAZING หิมะแรกของปารีสกะครับตื่นเต้นกันที่สำคัญความตื่นเต้นสวยงามของพระราชวังแวร์ซาย หอไอเฟลแล้วยิ่งไปกว่านั้นการาดินเนอร์ที่แม่น้ำแซนนะอันนี้ก็เมซิ่งไฟประดับสวยงามมากจะเห็นภาพของหอไอเฟลงามจริงๆก็ขอให้ทริปนี้เป็นความประทับใจของ135ชีวิตที่มากับเราและหวังว่าทริปต่อๆไปคงจะได้รับความสนใจให้ความร่วมมือและมาสนุกสนานกับเวิร์คลาส สำหรับ World Class Innovation ของเรานะคะทริปนี้ก็เป็นทริปครั้งที่สองละที่มาที่เทอีปยุโวลแห่งนี้นะคะแน่นอนค่ะถ้าพูดถึง Love in Paris หรือฝรั่งเศสความใฝฝันของทุกคนเลยที่จะได้ถ่ายรูปก็คือโอ้ต้องมายืนเลยหน้าหอไอเฟลเป็นอะไรที่ทุกคนแบบรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะฉันจะต้องมายืนแล้วก็ถ่ายรูปให้ได้นะคะแล้วก็ อีกที่หนึ่งสถานที่ที่สาคัญของที่นี่คือพระราชวาวังแร์ซายโอ้โหสวยงามแบบ<ช>ประทับใจมากๆ<ช> <outgoing. S 1> แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะของพระเจ้าหลุยโอ้หลายๆพระองค์เลยเนี่ยเราก็รู้สึกว่า <PowerPoint. S 1> ถึงความแข็งแกร่งในโบราณนะคะของพระมหากษัตริย์ของประเทศฝร<ๆ>ั่งเศสแห่งนี้นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือประตูชัยนั่นคือการประกาศชัยชนะแต่ว่าวันนั้นฝนตกมากมากเลยค่ะแล้วก็แต่เราก็ยัง มันก็เป็นภาพของความประทับใจอีกภาพหนึ่งเนาะที่ว่าพวกเราทุกคนนะคะ่ะไม่ได้กลัวกันเลยค่ะฝนจะตกลมจะแรงขนาดไหนจะหนาวเหน็บขนาดไหนทุกคนเนี่ยโอ้ยรู้สึกว่ามีความสุขกับทริปนี้มากๆแล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยในะประเทศของเราก็คือหิมะค่ะซึ่งมันเป็นหิมะแรกของประเทศฝรั่งเศสเลยแล้วก็ตกลงมาเราก็นะวิ่งเล่นหิมะกันนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบยังกับเด็กๆแล้วรู้สึกตัวเงกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยได้ได้ได้วิ่งเล่นหิมะหรือเหมือนเราเล่นฝนตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะฝรั่งเศสที่ใครบอกว่ามันไม่ปลอดภัยหรือว่ารู้สึกว่ามันอันตรายแต่เชื่อไหมคะว่าเรามาทริปนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่เจอกับเหตุการณ์ต่างๆเลยนะคะของเราทุกคนหรือทริปนี้นะคะมีความปลอดภัยสูงมากๆแล้วก ไกด์ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะเนี่ยต้องบอกว่าให้บันตารีเขาเลยค่ะเขาดูแลเราดีมากๆเลยนะคะในเรื่องของได้พาทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคะก็อย่าลืมค่ะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนขอให้ทุกท่านนะคะหุ้นส่วนสมาชิกของเราหรือท่านที่สนใจจะไปเที่ยวก็อย่าพลาดเลยแม้แต่ทริปเดียวค่ะเพราะไปแต่ละครั้งเนี่ยเชื่อไหมคะว่าความรู้สึกหรืออารมณ์มันต่างกันมากเลยเนาะดังนั้นอย่าลืมนะคะแล้วก็ทริปหน้าพบกันค่ะไปเลยค่ะยย <Yeah. S 1> เวิร์กคลาสเลิฟอินปารีสซุยหวานมาสจัยนเมืองน้ำหอ